สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เรามาวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer เก้าสิบเก้า กันนะครับ ทีเด็ดที่มีการคัดสรรทีมเจ๋งๆมาให้พวกท่านได้ลองตามกันวันละหนึ่งคู่ วันนี้เรามาอยู่ในศึกลาลีกาสเปนสองนะครับ เป็นคู่ระหว่างเรอัลบายาโดลิดได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลกาเนส บอลคู่นี้จะลงฟาดแข่งกันในเวลาตีสามตรง และก่อนจะเข้าเนื้อหากันนะครับ เอส ทู ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง เอส ทู และทีมงานกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสถิติสามนัดของทั้งคู่ที่เคยเจอกัน ก็เป็นฝ่ายของทางบายาโดลิดนะครับ ได้ทำผลงานได้ดีกว่า เอาชนะไปถึง สอง นัด และนัดล่าสุดได้แพ้ให้กับเลกาเนสไปในกระชับมิตร สี่ ประตูต่อหนึ่ง ไปดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดของบายาโดลิดนะครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง และนัดล่าสุดก็บุกไปชนะลาซิ่งซานตาเดสนะครับในลีกลาลิก้าสเปนสอง ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง สภาพทีมวันนี้ของพวกเขานะครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นหรือบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆ ให้ต้องหนักใจอะไร และคาดว่าทางกุนซือเปาโลเปสโซลาโนจะจัดแผนการเล่น สี่หนึ่งสี่หนึ่ง โดยตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างคอนดี้มาชิปนะครับกองหลังสี่คนมีหลุยเปเรสมาเกด้านะครับ เอสโซโบโยโม ดาบิดตอเลส และเซคิโอ เอสคูเดโล ตัวกลางรับก็จะเป็นสแตนโกยูริส หน้าสี่คนที่จะมาช่วยล่าตาข่ายก็จะมีอีวานซานเชส โรดิเกส มาคิเนส วิตโต มาเซกู โมฮัมเหม็ด ตูฮามี และผู้ที่จะขึ้นมาทำสกอร์ให้กับทีมก็จะเป็นมามาดูซีล่า ไปดูของฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ เลกาเนสแข่ง ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการ ชนะไปถึง ห้า นัดทุกรายการเลยนะครับ เรียกได้ว่าฟาดเรียบไม่สนลูกใครกันเลยทีเดียว และนัดล่าสุดได้เปิดบ้านชนะเลบันเต้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง สภาพทีมวันนี้พวกเขาก็ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นหรือติดโทษแบนใดๆนะครับ และคาดว่าทางกุนซืออาเซียนกาลิเตโนนะครับจะมาในแผนการเล่น ห้าสามสอง โดยตัวหลักอย่างผู้รักษาประตูดิเอโก้คอนนะครับกองหลัง ห้า คนมีจอห์นมิลามอน อาริสอารัมบาลี จอห์นเซน เซนคิโอกอสซาเลส เอลิดฟานเกซ่ากองกลางสามคนมีอีเกอุนดาเบเลนาหลุยเปเลอา และเซนดูบาซีเซ กองหน้าดูโอที่จะคอยทำประตูให้กับทีมก็จะเป็นลาเบเซดาอันโตลิน และมิเกลเดลาฟอนเต สำหรับการวิเคราะห์คู่นี้นะครับ ทาง เอส ทู มองว่าเจ้าถิ่นเรอัลบายาโดลิดฟอร์ม ห้า นัดชนะในลีก สาม นัดแพ้ สอง นัด โดยนัดล่าสุดได้บุกไปเอาชนะลาซิ่งซานตาเดสมาได้ สาม ประตูต่อสอง ส่วนของทางทีมเยือนเลกาเนสฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดในลีกยอดเยี่ยมสุดๆ หลังเก็บชัยมารวด โดยเกมนัดล่าสุดในลีกเปิดบ้านเอาชนะเลบันเต้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ราคาเปิดออกมา เรอัล บายาโดลิดต่อครึ่งลูก แม้ว่าเจ้าบ้านจะทำผลงานได้ดีในรังตัวเองมา หก นัดติดกันแล้ว แถมยังชนะไปถึง ห้า เกม แต่ถ้ามองโดยรวมแล้ว น่าจะยังห่างชั้นกับทางทีมเยือนอย่างเลกาเนสมาก ไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นตัวผู้เล่นหรือคะแนนก็ตาม และในช่วงนี้เลกาเนสทำผลงานได้โดดเด่นสุดๆ เรียกได้ว่าลงตอนไหนคือเก็บชัยได้ตอนนั้น วันนี้แนะนำให้เชียร์ทีมเยือนอย่างเลกาเนสครับ และเกมนี้นะครับแอดทูมองว่าทีมเยือนอย่างเลกาเนสเก็บชัยคว้า สาม แต้มมาได้แน่นอน ผลสกอร์ที่คาด ศูนย์ประตูต่อสอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลกับ soccer99 ตอนนี้ทางเว็บไซต์ soccer99 เขาก็มีกลุ่มแจกทีเด็ดบอลกันทั้งคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลสด บอลเต็ง บอลสเต็ป หรือบอลสูงต่ำ สามารถแอดไลน์ตามกันเข้ามาได้นะครับ แอด soccer หรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับคู่ทีเด็ดของทาง เอส ทู ก็จบกันไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ